พรุ่งนี้น้ำมันลงนะครับ กลุ่มเบนซิน
อืม เยอะไหมฮะ
แหม บาทหนึ่งอะ
โอ้ฮะ
ไม่น้อยนะ
อืมอืม
พรุ่งนี้ตี 5นะครับ กลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์91 แล้วก็ E20 ลงบาทหนึ่งเลยต่อลิตรนะฮะ E85 ลง
อืม
60 สตางค์ ส่วนดีเซลก็ยังตรึงกันไว้อยู่
อืม
ดีเซลนะเขายังตรึงกันไว้อยู่ ก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตี 5มาเติมได้ก็ค่อยเติม ส่วนราคาดีเซลที่ลิตรละ 35 บาทคือไม่เกินนี้นะ ต่อเนื่องไปสัปดาห์ที่ 8 แล้ว แม้ฐานะกองทุนน้ำมันดิบจะลบเพิ่มจากเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็มีข่าวมาเนี่ยก็ยังคงตรึงต่อไปเนื่องต่อเนื่องกันไปอยู่นะฮะ
อืม
ขณะที่สำนักงานสารสนเทศ ด้านการพลังงานของสหรัฐนะครับรายงานปริมาณน้ำมันดิบคงคลังสหรัฐเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันที่ชะลอตัวลง
อืม
ส่วนประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบันณวันที่ 7 สิงหาคมเมื่อวานนี้ยังคงติดลบ 117,229 ล้านบาท
อืม
โดยแบ่งเป็นน้ำมันบัญชีน้ำมันติดลบ 76,784 ล้านบาท แล้วก็บัญชีก๊าซ LPG ติดลบ 44,444 ล้านบาท
อืม
อันนี้หมายถึงไทยเรานะ
ครับ
แต่ก็ยังคงตรึงให้อยู่ เป็นสัปดาห์ที่ 8